สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้คุณครูปูจะสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะสำหรับวันนี้เรื่องที่คุณครูปูจะนำสอนนะคะ ก็คือจำนวนนับ1ถึง5และ0นะคะ จำนวนนับเด็กๆรู้จักจำนวนอะไรบ้างคะค่ะ เริ่มจาก 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็ไปเรื่อยๆ ใช่ไหมคะจำนวนนับนะคะค่ะ เด็กๆดูในมือของคุณครูนะคะ มีดินสออยู่กี่แท่งคะ นี่คือจำนวน 1 ดินสอ 1 แท่งนะคะ ค่ะ สมุด 2 เล่ม เลข 2 นะคะ ก็คือจำนวน 2 นะคะ ไม้บรรทัด 3 อันก็คือจำนวน 3 นะคะ กบเหลาดินสอ 1 2 3 4 ก็คือจำนวน 4 นะคะ พู่กัน 1 2 3 4 5 ก็คือจำนวน 5 นะคะ เด็กๆดูในตะกร้าค่ะ ตะกร้านี้มีสิ่งของอยู่ข้างในไหมคะ ไม่มีก็คือจำนวน 0 นั่นเองนะคะ นี้ให้นักเรียนดูบนกระดานตามคุณครูนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเขียนจำนวนนับ1ถึง5และ 0 ที่บนกระดานให้นักเรียนดูนะคะ โดยการที่ คุณครูจะเขียน นักเรียนจะต้องเขียนให้ถูกต้องนะคะ โดยการเริ่มจาก เลข 1 นะคะ เลข 1 ฮินดูอาราบิกนะคะ เด็กๆดูตามคุณครูเลยนะคะ ที่บนกระดานนะคะ เลข 1 ค่ะ ต่อไปเลข 2 จำนวน 2 คือจำนวนนับ 2 นะคะ ต่อไปจำนวนนับที่ 3 ก็คือเลข 3 จำนวนนับ 4 เลข 4 สออี 4 ไม่เอก 4 จำนวนนับ 5 เลข 5 0 นะคะต่อไปดูตัวเลขไทยเมื่อกี้คุณครูเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกไปแล้วนะคะต่อไปเรามาดูตัวเลขไทยนะคะเลข1จะขมวดหัวไว้ตรงกลางนะคะขมวดหัวให้กลมแล้วก็ขึ้นนะคะ1นี่คือจำนวน1นะคะ เลข2ขมวดหัวบรรทัดที่2ลาก หยักนะคะโค้งแล้วก็ลากขึ้น2ต่อไปเลข3ขมวดหัวไว้ข้างล่างนะคะโค้งขึ้น1 2 3เลข3จะเต็มบนเต็มล่างนะคะจะเท่ากับหางข้างหลังนะคะ เลข4ขมวดหัวไว้ตรงกลาง1 2 3เลข4ต่อไปจำนวน5นะคะเลข5เลข5ไทยมีหัวนะคะขมวดหัวไว้ข้างบน ต่อไปเลข0เลข0ไทยกับเลข0ฮินดูอาราบิกจะแตกต่างกันนะคะเด็กๆเลข0ฮินดูอาราบิกจะเป็นเหมือนรีจะไม่กลมนะคะส่วนเลข0ไทยจะเป็น วงกลมนะคะจะกลมๆนะคะจะเป็นลูกกลมๆแบบนี้นะคะนี่คือจำนวนศูนย์เด็กๆจะเห็นความแตกต่างเลขศูนย์ฮินดูอาราบิกกับเลขศูนย์ไทยนะคะต่อไปตัวหนังสือ เลข1จำนวน1ก็หอ นอ อึสระอึ อึงอหนึ่งไม้เอกหนึ่งไม้เอกจะอยู่บน สระอึนะคะหอนออึงอหนึ่งไม้เอกหนึ่งนะคะต่อไปเลขสองสะกดสองสอ องอสอง สอองอสองก็คือเลขสองจำนวนสอง ต่อไปเลขสามสอ อามสามเลขสามสอ อามสามคือเลขสามนะคะต่อไปสี่ค่ะ สอง อีสีไม้เอกสี่ไม้เอกจะอยู่ตรงกับสระอีเราจะไม่เขียนสระไม้เอกสอ อีสีไม้เอกสีเราจะไม่เขียนไม้เอกอยู่ตรงนี้นะคะเราจะเขียนให้ตรงกับสระอีแบบนี้นะคะสอ อีสีไม้เอกสี่ต่อไปห้า หอ อาหาไม้โท 5หออาหาไม้โท5ก็คือเลข5จำนวน5ต่อไป0 0ตัวนี้ใช้สอสาลาสอ อูนอ0มียอยักษ์การันด้วยนะคะ ค่ะ ทีนี้คุณครูจะให้เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะเมื่อกี้เรานับเลขจากสิ่งของไปแล้วนะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนอ่านตามคุณครูบนกระดานนะคะเลข1ฮินดูอาราบิก เลข1ไทย หอนออึงอหนึ่งไม้เอก1นะคะ2ฮินดูอาราบิก2ไทยสอองอ2เป็นตัวหนังสือนะคะเด็กๆค่ะเลข3ฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยเลข3นะคะ3สออามอ3เลข4ฮินดูอาราบิกเลข4ไทย เลข4ตัวหนังสือก็จะเป็นสออีสีไม้เอก4เลข5ฮินดูอาราบิกเลข5ไทยหออาหาไม้โท5เลข0ฮินดูอาราบิกเลข0ไทย0ตัวหนังสือสออูนอ0ยอยักษ์การันเราไม่ออกเสียงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนนะคะ วาดรูปนะคะคุณครูจะให้นักเรียนวาดรูป ตามจำนวนที่คุณครูกำหนดให้นะคะก็เลขหนึ่งนักเรียนก็วาดสิ่งของที่นักเรียนอยากวาดหรือนักเรียนอยากจะวาดสัตว์ก็วาดมา1จำนวน1นะคะเลข2นักเรียนก็วาดมาจำนวน2เลข3เลข4เลข5 0 0นี่วาดไหมคะไม่วาดนะคะ หรือถ้านักเรียน จะวาดเป็นตะกร้าใส่ไข่แต่มันไม่มีไข่เป็นตะกร้าว่างเปล่านี้ได้ไหมคะก็ได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆอย่าลืมนะคะไปอ่านทบทวนเป็นการบ้านหรือไปฝึกนับนะคะนับสิ่งของหรือนับนิ้วมือก็ได้นะคะ1ถึง5และ0ค่ะสำหรับวันนี้ คุณครูปูก็ขอจบการสอนแค่นี้พบกันใน ครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ